โอเคครับผมก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับผมก็เราจะมาไต่แรงกันเหมือนเดิมเนาะ อ่าไต่แรงกันเหมือนเดิม เราจะไต่แรง คิดเพราะว่าผมอะบอกว่าผมทำอันนี้ปลุกปลุกพลังอโลกเสร็จแล้วอ่าได้มาแล้วนะอโลกตัวนี้ได้มาแล้วได้ปลุกพลังมาแล้วแล้วก็เสื้อผ้าผมไม่รู้ว่ากิจกรรมนี้มันทำยังไงอะทุกคนดูนะ เนี่ย ผมไม่รู้ว่ากิจกรรมไอ้อโลกอะที่มันให้ให้ให้สะสมเหรียญเลยอะ เออเอ้ยเดี๋ยวก่อน เนี่ยเนี่ยให้มันแลกเสื้อผ้าเนี่ยเนี่ยเนี่ยรับชุดอโลเก่งอะเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ มันอยู่ไหนวะ เนี่ยทุกคน มันแลกยังไงอ่ะคือคือเรามีเสื้อผ้าอยู่แล้วหรอหรือว่าอันนี้คือเรามันจะให้ใส่กับทุกตัวใช่ไหม แลกได้สิบวันที่สิบห้าถึงวันที่ยี่สิบสาม วันนี้วันที่เท่าไหร่สิบสี่ป่ะใช่ น่าจะสิบสี่เนาะ แต่ผมจะแลกคือแว่นตาแล้วแว่นตาเท่ดีเนาะ อ่าโอเคทุกคน ไปเราไปลงแรงกันต่อเลยดีกว่าจากตาที่แล้ว จากคลิปที่แล้วนะครับผม เราจะได้ไม่เสียเวลามาก นี่นะเต้นเลย
O despertar da música te guiará.
นี่ได้ครับเต้นแล้วครับทุกคน
O despertar da música te guiará até a vitória.
ผมไม่รู้ว่าผมเติมดีไหมนะทุกคนถ้าเติมก็ผมว่าผมจะเอาตัวละครอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตัวละครผมยังมีน้อยไอตัวละครเอ้ยไม่น่าตัวละครผมน่าจะเอาชุดมากกว่าเพราะว่าตัวละครมันไอ้นี่ซื้อได้แล้วเนาะใช่ปะ น่าซื้อได้แล้วนี่ตัวละครมันซื้อได้แล้ว ตัวละครซื้อได้แล้วคือคือผมว่าซื้อแล้วเนาะ ผมปรับลงโซนนกอีกดีกว่าเนาะ <coughs> แล้วทุกคนเดี๋ยวว่าไปเจอกันตอนโดดร่มนะครับ อาถึงแล้วครับผมตอนเปิดตอนโดดร่มนะครับ
สู้ส่มรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
ไม่มีเนี่ยไม่มีนกกับทุกคนทำไงดีวะ ถ้าเราไม่มีนกนี่เราควรทำไงดี ลงโซเปียนะโดดเลย มันลงไหนไม่ได้ทุกคน ก็ต้องลงนี่แหละ โหมดแรง ถ้าเจอแบบนี้ถ้าไม่มีนกผมก็จะโดดนี่แหละเพราะว่า ของมันก็ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควร และคนก็ค่อนข้างที่จะเยอะด้วย อ่า ลองเลยอ่าถ้าอันเนี้ยผมลองถอดหูฟังแล้วเพราะว่าผมใส่หูฟังแล้วหูฟังผมมันไม่ค่อยได้ยินเสียงผมพูดอ่ะมันได้ยินแต่เสียงแบบเสียงเกมอะไรอย่างเงี้ยแล้วเสียงเกมมันดังอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ค่อยได้ยินเสียงผมพูดผมเลยถอดหูฟังออก เลยลองดูว่าถ้าผมผมเดี๋ยวลองดูว่าถ้าคลิปนี้มันมันเสียงมันดังก็โอเคละ ผมขอปรับเสียงขึ้นอีกนิดนึงนะเพราะว่าไม่ได้ยินเสียงเกมเลย แหลกนิดนึงนะเนี่ย แอบแหลกนะแอบแหลกนะ นิดนึงโอเค ไม่มีกระเป๋าเลยเหรอเนี่ย เจอกระเป๋าละ เป็นเป๋าหนึ่งเนาะ ไอ้เสื้อตัวนี้มันซ่อนเกาะด้วยดีจัง อุ้ย กดลั่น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  ปืนลั่นปืนลั่นปืนลั่น ดีจังเลยเสื้อตัวนี้ซ่อนเกาะ อุ้ย ทุกคน ไม่คิดว่าได้เสียงเหมือนแบบเหมือนมีคนปาระเบิดใช่ปะ ระเบิดกดอะที่มันละลายไอวอลทุกคน มันผมได้ยินชัดนะเมื่อกี้เสียงแบบ ระเบิดแบบระเบิดอันเนี้ยเอ้ยมีคน <coughs> ผมจะลองเล่นดูสองนิ้วอะเพราะว่าแต่ว่าถ้ามันไม่ work จริงๆผมต้องกลับไปเล่นสามนิ้วทุกคนเพราะมันไม่ไหวอะ มันสู้กับ rank แบบอื่นๆไม่ได้เลยมันสู้แบบมันสู้กับคนอื่นไม่ได้มันแบบมันไม่ค่อยถนัดอะทุกคน โอเค ไม่มีตัว มีประมาณสองสามตัวตรงเนี้ยที่ผมเห็นนะ ไม่เป็นไร
Double kill.
ไปเร็ว <laughs> กลัว ทุกคนกลัว เกือบตาย เดี๋ยวไปเอากระเป๋าสองกันคนนึง โอ้ทุกคนเกือบตายอ่ะโอ้โห เกือบตายแล้วเมื่อกี้อ่ะโอ้โห โอ้ยเล่นสะใจเต้นตึบตับตึบตับเลย คนว่าเมื่อกี้ผมตายนี่แบบเสียหน้าจัดเลยอ่ะ แต่ผมไม่เอาหัวเลยอ่ะผมแบบผมแบบเอาตัวอย่างเดียวอะตอนเนี้ย ไม่ไหววะเอาหัวแบบมันผมไม่ใช่สายไฮไลท์เนาะ ต้องไปฝึกเล่นอ่ะแต่ว่าสายไฮไลท์มันเล่นยากทุกคนผมว่าผมน่าจะไม่ใช่สายไฮไลท์อ่ะผมน่าจะเป็นแบบเออให้ให้ทุกคนดูไปเรื่อยๆมากกว่าแบบเอาเอาสนุกนิดนึงนะ แบบเอาให้คนแบบตลกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าทุกคนก็ไม่รู้ว่าทุกคนจะตลกกับผมไหมแต่ว่าผมตลกนะ เมื่อกี้ผมก็ตลกตัวเองนะที่บอกกลัวกลัวเมื่อกี้ <coughs> มันเหมือนเล่นมุกแล้วมันแป้วๆไงไม่รู้ทำไมทำไมเขายังดูผมอยู่ล่ะ เขาไม่ไปเล่นกันเหรอเขาไม่ไปแบบเออไม่ ไม่ไปไอ้นี่กันเหรอไม่ไปแบบทำภารกิจอะไรอย่างงี้เหรอ เฮ้ยมีคนข้างหน้า เฮ้ย ข้างหน้ามีคนครับผมจะเปิดเลย
Triple kill.
ไม่โดนได้ไงอ่ะ เขาจะหาผมโปรปะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย ไม่โดนได้ไงอ่ะเฮ้ย ชิปหายละ เขาจะหาผมโปรไหมทุกคน ผมจะเล่นซองยาวเนาะ skin ปืนนี้มันผมอยากได้ถาวรมาเลยเอ็มแปดอันเนี้ยมันลั่นมัน damage สองอะ damage สองระยะปะ น่าจะ damage สองระยะหนึ่งอะทุกคน ผมอยากได้อันเนี้ยผมอยากได้ skin อันเนี้ยทำไงวะต้องทำยังไงวะมันได้จากไอเนี้ยไอพาร์ทอะบูย่าบูย่าพาร์ทอะ มันมันเนี่ยมันต้องได้จากการที่รับเราเล่นภารกิจแล้วเรารับไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย ผมอยากได้วะทำไงวะ โอ้ขอเคลียร์ดีกว่า ตอนนี้ต้องต้องหาอ่ะทุกคนต้องหาเออโดนอะ โดนหรือไม่ก็ อันนี้ทุกคน หากุญแจครั้งเนี่ยนะ ซื้อดีไหมครับเปาสามไม่ต้องซื้อหรอก หายดีกว่า เดี๋ยว เฮ้ยทุกคน ผมซื้อชิปได้ละสองอันเลย สวยดีอย่างเงี้ย สองอัน สบายละ หรือว่าจะซื้อกุญแจคลังดีวะ กุญแจคลังดีปะ กุญแจคลังดีกว่าเนาะ อืม ออกเดินออกนอกวงแป๊บนึงไม่เป็นไรหรอกมั้ง วงไม่น่าแรง หรือเปล่า เฮ้ยไม่แรงทุกคน มีคนด้วย
Quadra kill.
ล่วงเลยล่วงเลย อ่า สวยเลยอย่างเงี้ย เอ็ม พี ห้า หรอ ตามด้วยสกา โอ้ทุกคนไม่ไม่มีลูกซองเลยอ่ะทุกคน ผมแห้วจัดเลยอ่ะ โอ้โห ทุกคนผมแห้วอ่ะ อ้าวแล้วผมมี เอ อาร์ แต่เมื่อไหร่วะ แมกกาซีน เอ อาร์ มีตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ยโอ้ซื้อเสียฟรีอีกแล้ว ดูความโง่ตัวเอง <laughs> ทุกคน เอ๊ะมีคน ไม่ได้อะไร ไอ้นี่มันได้อะไรวะ
Dominating.
ไป ไม่ไหวแล้ว ทุกคนไอ้ไอ้อารมณ์ปลุกพลังนี่มันได้อะไรวะงงวะ ผมยิ่งงงเอ้ยมีคน หายไปแล้ว ไม่เห็นวะโอ้นี่ไง ข้างหน้าครับมีคนครับ เฮ้ย คนทำยังไงวะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมันอีกแล้วทุกคน ตาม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 
Unstoppable.
ทุกคน เรื่องผมจะหมด โอ้ย โอ้โห อยู่ไหนวะ อะไรอ่ะ โอ้ อะไรอ่ะ เล่นอะไรของผมวะ <laughs> เอ้ย ทุกคน โอ้โห ไปเจ็ดสิบแต้มนิดเดียว โอ้โห ได้ที่สี่ อืม โอ้ย โอ้โห ทุกคนไม่ไหวแล้วทุกคน ผมว่าผมเล่นอย่างนี้ไม่ไหว น่าจะต้องกลับไปเล่นฝั่งนี้เหมือนเดิม ทุกคน น่าจะกลับไปเล่นฝั่งนี้เหมือนเดิมนะทุกคน ไม่ไหวอ่ะ มันเล่นไม่ได้ มันกลางว่าไม่ถนัดอ่ะทุกคน ผมก็ฝึกเล่นอยู่ทุกวันนะทุกคน แต่ว่าไม่ไหววะ น่าจะไม่ต้องกลับไปเล่นแล้วนะ
O despertar da música te guiará até a vitória.
ก็น่าจะต้องกลับไปเล่นนะครับผม ก็อโลก็ไว้แค่นี้แหละ ไม่ต้องเล่นเยอะ อโลก็เล่นลิงดีกว่า หรือไม่โคโน่ โคโน่ด้าน
เข้าร่วมสมรภูมิ
เนาะ เอาเป็นนี่ดีกว่าเนาะ ตัวนี้น่าจะไม่ต้องใช้ น่าจะใช้นี่แทน ตัวอันเนี้ยพันยาไว้อะ อืม แม็กซิมอะ แม็กซิมไม่มีอีก โอ้ตาย ทีนี้ เออ เอาเท่านี้ไปก่อนแล้วกัน ทุกคน สำหรับวันนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ครับทุกคน บ๊ายบาย เจอกันนะครับผม